ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สระว่ายน้ำของคอนโดนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะมากัน แข่งว่ายน้ำ
ตบมือ
เอ้ยไม่ใช่แข่งว่ายน้ำแข่งลงน้ำแข่งดำน้ำ แข่งดำน้ำนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้หนาวมากเพราะมาเล่นนานแล้วอะ หนาวมากเลย นะคะ เราจะไปดูกันว่าใครจะดำน้ำได้นานที่สุดกว่ากันนะคะทุกคนไปดูกันเลย โอเคค่ะทุกคนคือเราจะแบ่งทีมเลยนะเราจะอยู่กับยายดานะคะทุกคนซึ่งปล่อยก่อน ซึ่ง เราจะแบ่งเป็นคู่นะคะ แต่จูเนียร์จะไม่มีคู่เพราะจูเนียร์เป็นผู้ชายนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาดำน้ำแข่งกัน ถ้าสมมุติว่า น้องไม่ไหวแล้วก็แปะมือเพื่อเปลี่ยนตัวช่วยนะคะทุกคน ไปดูกันเลย มาเร็วค่ะ พี่ขอไปกับจูเนียร์ก่อนนะ1 2 3
1 2 3 4 5 6 7 8
นับเหมือนจะหมดแรง ยาดามาเกาะขอบก่อนดีกว่ายาดาเดี๋ยวหมดแรง
จูเนียร์แพ้นะคะบอกแล้ว
จูเนียร์แพ้เหรออย่ายอมแพ้ เอาไหม
จู เนียร์แพ้ทุกคนคะทุกคนตอนเย็นนะคะเราจะเปลี่ยนชุด
ถ้าแพ้โทรหาคุณแม่นะจูเนียร์ ซูชิ
อะไรไม่บอก เดี๋ยวเราจะต้องทุกคนต้องติดตามดูนะคะ โอเคค่ะขอให้น้องยานาแข่งกับน้องจูเนียร์ก่อนนะคะ
โอเคมือสองกับมือสามแข่งกัน
ใครมือสองใครมือสาม
นี่ไง
สามไป
เอาครับให้ผมทายนะฮะยาดาจะมีการขี้โกง จะโผล่ขึ้นมาก่อน โหนี่เอาจริงกันทั้งคู่เดี๋ยว นี่ยาดาขึ้นมาแล้วยาดาขึ้นมาแล้วอ๋อนี่ขี้โกงจริงๆด้วยนึกแล้ว
พี่ดาขึ้นไปแล้วไม่ค่ะมันขึ้นมาเลย
นึกแล้ว นึกแล้วหลักฐานมีอยู่
เอาไปขึ้นมาเมื่อกี้
นึกแล้วเรามีหลักฐานอยู่ เอาใหม่ได้ไหม
เอาใหม่ให้อีกรอบหนึ่ง
โอเคโอเคอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
สามเร็วๆยาดาใส่แว่นจ้ะ
ได้
เราจะมีการแปะมือเปลี่ยนตัวช่วย
อ๋อจะช่วยกัน
อะไรหยดอ่ะ โอ้โหเต็มเท้า 3 2 1
ไปเลยน้องยาดาแข่งกับจูเนียร์ก่อนแล้วก็
เร็วๆเข้ากล่องเข้ากล่อง
มาแข่งกันตรงกลางเร็วจะได้ถ่ายง่ายๆ
ยี่น่ารักจุดจุดจุดสอง
เอายังเอายังเชียร์เป็นกรรมการก่อน เชียร์เป็นกรรมการก่อน
สามเอาไม่เอาเหรอ
อะไรนี่ลงไปเฉย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งขึ้นมาก่อนขึ้นมา3 2 1เริ่ม
น้องยาดาไม่ใส่แว่นด้วยอ่ะยาดาไม่ใส่แว่นด้วย
คุณยาดา
ขึ้นมาแล้วยาดาขึ้นมาแล้วยาดาก็
ลงไปลงไปลง
<laughs> ขี้โกง
ลงไปยาดา
ลงไปเร็ว เดี๋ยวก็จูเนียร์ขึ้นมาแล้ว
เอ้าทำไมเกิดการขึ้น
มันฟ้าแว่นทิ้ง
ไอ้
เมื่อกี้ไม่ใช่การแข่งนะฮะเมื่อกี้แค่การดำลงไปหาแว่นเฉยๆแล้วเมื่อไหร่เราจะแข่งกันจริงๆสักที
เราจะแข่งว่ายน้ำดีกว่า
ลำไปลำมาตั้งนาน
แข่งว่ายน้ำกัน
แข่งว่ายน้ำเหรอ
เออแข่งแม่น้ำนู่นไปนี่
อะไร
นู่นไปนี่ต้องนี้ไปนู่นดิ
เดี๋ยว มาเร็วมาเร็ว
คุณย่าบอกไป
เออเดี๋ยวอยู่ตรงนี้เขามองไม่เห็น
เฮ้ยเดี๋ยวมันกระเด็นแล้วมันดึงลงไปได้นะ
ทุกคนคะ โอ้ย
ถอยถอยถอย
ทุกคนนะคะ
เอาว่าจากไหนไปไหน จากไหนไปไหน
คนคะเราจะว่ายจากนี้ไปนี่
จากนี้ไปนี่
ไปจากนี่ไปนู่นใครไปถึงก่อนคนนั้นชนะแต่ว่าเชียร์จะปล่อยให้น้องไปก่อนแล้วเชียร์ไปทีหลัง
นี่เชียร์จะต่อให้โอเคเปล่า
พี่เชียร์จะต่อให้นะคะ
ยาดาไปนู่นเลยไปรอเลย
ยาดามาอยู่ตรงนี้เลยมา ยาดามาอยู่ตรงนี้มา
ยาดาจะแข่งเปล่า แข่งเหรอ
แข่งยาดาแข่ง
อยู่ตรงนี้เลย
ยาดาบอก
ไม่ไหวยกมือนะคะ ไม่ไหวยกมือ
ยาดาบอกแข่งแต่ว่าเดี๋ยวขอใส่แว่นก่อน
ถ้าแว่นหายคือ แพ้นะคะฟาวค่ะ แว่นหายไม่ต้องสนใจ แว่นหายก็
โอ้โหแป๊บเดียวผมไปถึงนี่แล้วว่าคนหรือกบ
เร็วจริงเหรอเมื่อกี้
ร้ายกาจมาก
เร็ว
เชียร์ต่อกี่วิ
ต่อให้10 วิ
10 วิเลยเหรอ
โอ้ 10 วินะคะ
จูเนียร์ต่อกี่วิ
ไม่ต่อจูเนียร์ไม่ต้องต่อหรอก
5วิ 10 วิลบ5 วิเหลือ5 วิสรุปต่อ 5 วิ
ไม่เป็นไร โอเคหนูต่อให้น้อง5 วิแล้วน้องไปต่อเรื่อยๆเลยป่ะ
เราไปต่อเรื่อยๆเอาจูเนียร์
1 2 3ไป
ยาดาไปก่อนแล้ว
ยาดาไปแล้ว ยาดาว่ายเหมือนอยู่กับที่
4 5
เอาดับเองเลยอะดับอะไรเล่า
โอ้มาไม่แวะกัน
โอ้โห น้องเชียร์ใช้ท่ากบเข้าต่อสู้ จูเนียร์ใช้ท่าแมวน้ำฮะ
ตอนนี้พี่เชียร์
ยาดาขี้โกงครับ เหยียบยาดาเหยียบบันได
ตอนนี้พี่เชียร์นำไปแล้วค่ะ ต่อมาก็จูเนียร์แล้วก็ยาดาค่ะ
โอ้โหพี่เชียร์นี่อย่างเร็วเลยครับสงสัยมีเชือกอยู่ข้างล่างดึงเอา ไม่ธรรมดาจริงพี่เชียร์ ระวังตัวหัวชนว่ายเลยหัว เดี๋ยวมาลองอีกรอบนะฮะครั้งนี้ของจริงครั้งนี้ของจริงผมเป็นตากล้องเองแล้ว ตอนนี้เสื้อสีชมพูนั้นโดนไล่ไปยืนทางนู้นแล้วฮะ พร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วบอก
ฉันนะคะ
อ๋อเป็นยาดานะฮะกับพี่เชียร์นะครับ ผู้เดิม
ดายาดาว่ายมาอยู่ตรงนี้
ยาดาว่ายมาอยู่ตรงนี้แค่ว่ายก็เหนื่อยแล้ว
เดินมาได้นะ
เดินเอาแล้วกันเดินเอาแล้วกันอะไร
พี่เชียร์กลับมาไปไหน มาแข่ง
เอาพี่เชียร์
เราจะมีการแข่งดำน้ำ
โปรดฟังกรรมการโซดานะครับ คุณตกรอบไปแล้วใช่ไหมครับ อ๋อนี่ครับแข่งกันแล้วนะฮะไม่รู้ตัวเลยนะครับยาดาอยู่นี่พี่เชียร์อยู่นู่นกำลังว่ายไปทางนี้ยาดาใช้ท่าไม้ตายฮะงองแงง
เร็ว
ใช้ท่าไม้ตายงองแงงนะฮะเพราะรู้ว่าเกือบจะโดนตามทัน
อะไรอ่ะ
โอ้โหนี่ดูความขี้โกงเอาว่ายผิดแทนที่จะว่ายไปข้างหน้าดันว่ายลง
เอานี่
ยาดา ให้ว่ายไปข้างหน้า
เร็วเร็วเร็วความตายแล้ว
ไม่ใช่ว่ายลง ว่ายลงเฉยเลย
เร็วเร็วเร็ว ผู้ชนะก็คือ
สูสีกันมากสูสีกันมากคู่นี้ โอเค
พี่เชียร์นะคะได้นำไปแล้ว1-0 คะแนนต่อไปจะเป็นการดำน้ำ
อ๋อพี่เชียร์ชนะ นะครับ
ยาดา
ยาดาหมดแรงหรือยัง
ยาดา ยาดาไปนี่ก่อนเอาแว่นตา
เดี๋ยวดูเธองอแงนะฮะเดี๋ยวดูเธองอแง เดี๋ยวเราซูมไปนะฮะ ต้องมีการหามขึ้นมาเลยนะครับ ครับ พี่เชียร์ได้ครับพี่เชียร์ได้ พี่เชียร์จริงๆบาดเจ็บนะครับพี่เชียร์ถ้าเกิดดูนิ้วดีๆนี่จะบาดเจ็บนะฮะเพราะว่าพี่เชียร์กัดเล็บเลือดไหล
นี้ได้ไหมว่ากับจูเนียร์
อ๋อยาดาบอกว่ากับจูเนียร์สนุกกว่าเยอะเลยนะครับครับโอเคครับ
แพ้แล้วไง
เพราะว่าฝีมือเขาสูสีกันก็เลยสนุกกว่าเยอะ
ต่อไปจะเป็นการดำน้ำนะคะต่อให้เยอะมากเลยนะ
นะฮะ
เกมยังไม่จบแค่นี้
อยู่นู่น
จริงๆจริงๆจูเนียร์เป็นฉลามสระนะฮะแต่ว่าจูเนียร์จะต่อให้น้องยาดานะครับเขาก็เลยไม่ว่ายเต็มที่
เป็นการดำน้ำเด้อ
ดำน้ำเหรอ
นี่มีความมั่นใจน้องยาดาบอกดำน้ำเหรอ
ไม่มั่นใจอ่ะอย่าตาย
อ๋อฮะ น้องจูเนียร์มั่นใจดำน้ำไหมครับ
เอา20 วิพอ
อยากถีบกรรมการลงไปจริงๆ10
10 วิแล้วกัน
วิ
20 วิกระโดด
10 วิมัน10 วิมันเร็วมากเลยนะ
งั้นก็20 วิอ่ะ
โอ้ย
20 วินะคะ
พี่เชียร์ train น้องยาดานะครับ
ดำน้ำไม่รู้กดไป
มีการจับล็อกลงไปให้ฝึกหายใจดำน้ำเลย
เอางี้ได้ไหมอะว่ายไปแล้วก็ดำน้ำไปแล้วขึ้นมาใหม่ได้ไหม
ว่ายไปดำน้ำไปแล้วขึ้นมาใหม่มันคือกบใช่ไหมครับ
คืออะไรก็ไม่รู้
มันก็คือมาตรฐานนี่ฮะ
เขาให้ดำน้ำค่ะ
คุณจะพูดให้ยากทำไม
ไม่รู้อ่ะ
ต่อไหมต่อเปล่าดำน้ำรอบสุดท้ายเชียร์จูเนียร์ขึ้นแล้ว มาเลย
จุกแม่ โอ้
เดี๋ยวโทรหาคุณแม่
ไม่พี่เชียร์ผมพี่ผมมัดอะ
อย่า ไม่
ฮะ
มัดผมมันจะหลุดแล้ว
น้องจูเนียร์ใส่แว่นไม่เหมือน
มันชาติ
ติ๊กกลิ่นสี <laughs> เหมือนกันนะ จูเนียร์มองกล้องหน่อยจูเนียร์ลูก จูเนียร์มองกล้องหน่อยโอเค คุณเป็นติ๊กกลิ่นสีแล้วกัน น้องเชียร์ มา
เฮ้ยทุกคน
รอบสุดท้ายแล้วเร็ว
อย่างนี้
อะไรนะ
ย้อนหน้าตัวเองแล้วก็เก็บ
เดี๋ยวขอดำน้ำก่อน
อันนั้นดำน้ำไปเราขอเล่นโยนแว่น
โอเคค่ะ เราจะแข่งดำน้ำกับ
โอ้โหยังมีพลังโยนแว่นจะเล่นโยนแว่น
จูเนียร์นะคะ เราแข่งดำน้ำกับจูเนียร์ค่ะไป
ตอนนี้เป็นน้องเชียร์นะครับกับน้องจูเนียร์สองคนแข่งดำน้ำนะครับตัวเกร็ง นะฮะยาดาก็เรียกร้องความสนใจโดดอยู่นู่นนะฮะเอายังกรรมการสดาเป็นคนนับนะครับ มา
ทั้งหมด20 วิ
สองคนนะฮะระหว่างติ๊กกินสีกับ
20 วินะคะ
น้องเชียร์โอ้โหน้องเชียร์ลงไปก่อนหรือฝึก เอายัง
น่าจะลงไปก่อนหรือฝึก
เอาบอกด้วยนะ
แล้ว20 วินะคะได้ไหมโอเคไหม
อะไร20 วิ ดำนะ
เชียร์อย่าถอยไป
ได้20 วินะ
3 2 1 ดับ
20 วิโอ้โหน้องเชียร์ขี้โกงเลยอะดูดิ โอ้มีกรรมการให้คุณโดนซื้อไปแล้วเหรอ โอ้ย
พี่เชียร์ขึ้นพี่เชียร์ขึ้น
แล้วนี่มันดำอีท่าไหนเอาหัวลอยขึ้นมา
เฮ้ยเดี๋ยวลืมนับ
นี่กูดูดิ
5 6
โอ๊ตจูเนียร์ลงไปอย่าไปสดเราสิเก๋า
7 8
ขี้โกงก็ขี้โกงมันทั้งคู่เลยเอาขึ้นมาอีกแล้วดูโอ้มีการชี้ฮะคุณก็ขี้โกงเหมือนกัน
9 10 11
ดูไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่
จูเนียร์ขี้โกง
คุณอะไรขี้โกงก่อน
จูเนียร์ขี้โกง
อ๋อนี่ฮะ ดีมากครับ
อุ้ย
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
มา3 2
อย่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อันนี้สบาย
ยังหายใจไม่ทันเลยคุณเดี๋ยวก็ตายหรอกให้เขาหายใจก่อน
วิ่ง ไม่เห็นแม่หนูบ้างอ้าว
คุณไม่ต้องแกล้งเดินเข้ามาในเลนส์กล้องเลยคุณยาดาหลบไปเลยฮะคุณไม่เกี่ยวงานนี้ แว่นคุณก็โยนไปตรงนู้นไงนั่นน่ะแถวๆนั้นแหละ
หนึ่ง
ดู
เขาจะแข่งกันสองคน เอาทิ้งการแข่งขันลงไปหาแว่นเลยครับดู โอ้ น้องเชียร์ว่ายไม่ลงนะฮะจมไม่ลง เช็ดก่อน
ไอเชียขโมยแว่นดิ
เรียบร้อยนะฮะ
ขโมยแว่นดิ
หนึ่ง
ช่วยเหลือยาดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะพร้อมยังเดี๋ยวให้จูเนียร์ใส่แว่นก่อนจะได้แปลงร่าง เร็วน้องจูเนียร์จะแปลงร่างเป็นติ๊กแล้ว
เร็ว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 
โอเค โอเค
3 2
หายใจทันแล้วเหรอ
โอ๊ย
หายใจพอยัง
3
3 2 1กินข้าวโอ้
2 เริ่ม จะกินข้าวแล้ว
ยไม่กินก็โอเค
อันนี้ปรับแพ้นะคะใครโกงอันนี้ปรับแพ้
อ๋อนี่กรรมการเอาจริงนะครับเพราะครั้งที่แล้วน้องเชียร์ไม่ยอมจ่ายตังค์นะฮะครั้งนี้กรรมการก็เลยเป็นกรรมการที่แท้จริงกรรมการที่แท้ทรู ดำไม่ลงทั้งคู่
8
รู้สึก
9
จะทะเลาะกันใต้น้ำ
10 11 เนี่ยแพ้
เอาโหจูเนียร์ขึ้นมาก่อนจูเนียร์ขึ้นมาก่อน
เนี่ย
ใช่
โอ้จูเนียร์จะยอมรับไหมว่าครั้งนี้คุณขึ้นมาก่อน ยอมรับนะฮะ
บอกว่าโอ้ยจูเนียร์เริ่มใหม่แล้วจูเนียร์เริ่มใหม่แล้ว
โทรศัพท์เชียร์หรือจูเนียร์
คนนี้ครับ
เชียร์
มาอยู่ในเลนหนึ่งเราอีกแล้ว
เชียร์
เชียร์พี่เออเรียก
โทรศัพท์ใครดังอ่ะไปดูหน่อย
อ๋อโทรศัพท์ดังแล้วครับอย่างนี้ขึ้นเลยแล้วกันครับเพราะตอนนี้มันเย็นมากแล้วฮะหนาวมากแล้วคุณขึ้นห้องไปได้แล้วนะครับ โอเค ขอบคุณนะฮะคลิปนี้ชิวๆเดี๋ยวไว้วันหลังทำใหม่ ขอบคุณครับ ปิดกล้องหน่อย
วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย